เข้ามาชมด้านไหนต่อนะครับเดี๋ยวขึ้น
เข้าไปหรือเดินอ้อม
ในขั้น
ไม่ก็ จุดกลางมันจะมีหน้าข้างๆหน้าบัตรไปซ้ายขวาหรือไปตรงกลาง
เข้าไป เข้าไป
เข้าตรงกลางเลยเพราะว่าหน้าบัตรมันเข้าไม่ทัน
บันไดมันเล็กนะ ไหวไหมอ่ะแม่
แขนขึ้น
ได้ไหมคะแม่
ปราสาทองค์ประธานนะครับเนี่ย
ได้ไหม
ตะแคงขึ้นแขกขา
เหลืออยู่สี่นะครับองค์ประธานองค์กลางน่าจะเอียงมาแล้วนะครับ
ตะแคงขึ้น
ใช่
ครับ
เที่ยวเดี๋ยวแกเดินด้วย
พาไปดู
ดีแล้วมาวันนี้ไม่น่าแก่กว่าเดิม เที่ยวซะวันนี้
แม่บอกเลยอ่ะมันสวยกว่า ที่แม่เนี่ย
ห้ามปีนป่าย ได้ไหม
ได้แม่ลงได้หนูอะลงได้ป่ะใส่รองเท้าแบบเนี้ย
แม่มีมุมเดียวกันแต่ตรงนี้แม่จะสวยแสงมันย้อนให้แม่แม่รู้เลย ได้ไหม
หนึ่งสอง
ถ่ายรูปไว้
แม่ดู สวยมาก
ก้อนหินใหญ่
เรียงว่าตรงไหน
ได้นะ
สวยนะ
ที่สมอง
เป็นไร สวยมากๆ
บอก
อือหือ นี่เขา นั่งอยู่ตรงกลาง นั่งอยู่ตรงกลาง
หนูขยับมาเข้ามา
เป็นองค์จำลองปราสาทประธาน ต่ำ สำคัญที่พบ ภาพจำลองปราสาท เมืองต่ำนะครับ ปราสาท ประธานตั้งอยู่กลางของกลุ่มปราสาทอิฐ ห้าหลัง ใช้อิฐเป็นวัสดุก่อสร้างหลัก แต่ได้ชำรุดพังลงคงเหลือ เฉพาะฐานที่ก่อด้วยศิลาแลง ปราสาทหลังนี้เดิมมีลวดลายปูนปั้นประดับ สร้างถวายพระศิวะ เทพเจ้าสูงส่งในศาสนาฮินดู ลัทธิศิวนิกาย เพราะ
ทำเนี่ยเราแจกไฟ
ได้ขุดพบศิวลึงรูปเคารพ แทนองค์พระศิวะ
อยากให้แบบเป็นภาพมีชีวิตก็จะเป็นวิดีโอโอ้ยสวยจริงๆค่ะ
พบทับหลัง สลัก กระยา สุนทรมุติ หรือภาพพิธีสุยุมพรแต่งงาน ระหว่างพระศิวะและนางภารติอุมา
แล้วหนูช่วงเทศกาลที่เขามีแสงสีเสียงอ่ะสวยมาก
ตานึกถึงสมัยโบราณ เป็นสถานเหมือนนักท่องเที่ยวมากเลยอ่ะ
แต่ว่า
เราเหมือนนักท่องเที่ยวเราไม่เหมือนคนไทย
เนี่ยปูนปั้นสมัยแต่ก่อนไม่มี
ใช่ค่ะมาจากอินโดค่ะ
แม่ยิ้มหวานเลยค่ะ
ฮะ
มาถ่ายรูปอยู่กันเลยแม่ยิ้มหวานค่ะ
ไม่มีปูนนะครับเนี่ย
ไอ้ป้ายใช่ไหม
ใช่ แต่ป้ายไม่เห็นเลย
ใช้ยางไม้เหรอ
นายจำได้เลิกนะ
ปราสาท
แม่ไม่สีขาว เสียใจ
I can.
เลย
I can go out there or out there.
แถว หน้าองค์ทิศเหนือ
Yeah, let us go out there.
Okay, you look that first, finish.
No, I did see it already.
I call you look.
I did see it already.
Oh, yeah.
Yeah.
Oh, ไม่มีก็ไม่มี
I'm not like you.
นี่เพราะอะไร 10 times.
You was already 10 times here? Okay.
หันหน้ามายิ้มหวาน
Okay. Yeah, it's always the same. Oh.
เนี่ย กลีบบัวเนี่ย บัวยอด ที่ตกลงมาบัวยอด
ไม่ยังไงนะ
แม่ไปมาอยู่บนนี้
นะ เอาอยู่บนนะสองคนถ่ายรูปคู่กันนั่ง
สมัครจะทำด้วยอิฐนะครับ อันนี้จะเป็นอิฐใหม่นะครับ แต่ตัวล่าง ก็จะเป็นอิฐเก่า แล้วฐาน โดยมากก็จะเป็นศิลาแลงนะครับ รู้สึก ไอ้องค์ปราสาทจะเอียง ออกข้างเลยนะครับ รอยแกะสลักที่ยังไม่เสร็จครับ
เอาแล้วตรงนั้นมาจากตรงไหน
แต่ฐานมันก็จงใจว่า ยอด บัวนะครับ จะมีอยู่3ยอดนะครับ นี่ก็เป็นประตูหลอก
มันก็เป็น สวย แล้วพี่สังเกตเห็นไหม เนี่ยไม่ใช่ปัญหาที่ไหนก็มีเลยนะ
นั่นสิ
เดี๋ยวเราจะเห็น
ตรงนี้ไม่มี ไม่มีนั่นนะ
ลงมานี่มันมืด ดูดิเหมือนมันไม่มีที่สิ้นสุด